ในช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวนหลายๆท่านหันไปลงทุนในทองคำด้วยปัจจัยแบบง่ายๆให้เราดูเปรียบเทียบทองไทยกับทองนอกนะครับคือ Spot Gold คือ IQX GL นั่นเองแต่ทองไทยเราใช้รหัส TGAGB นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญก็คือ US Dollar Index จะพบว่าเมื่อใดก็ตามที่ US Dollar Index แข็งค่าหรือชี้ขึ้นราคาทองคำนอกก็จะปรับตัวลงกันราคาทองไทยก็จะเป็นโน้มเช่นเดียวกันในทางกลับกันเมื่อใดก็ตามที่ US Dollar Index เกิดภาวะอ่อนค่าหรือทิ่มหัวลง ราคาทองคำโลกมักจะขึ้น และราคาทองไทยก็มักจะขึ้นตาม ราคาทองไทยอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นสัดส่วนเดียวกันกับทองคำนอกตลอดแต่ถ้าดูแนวโน้มจะพบว่าแนวโน้มจะแกว่งทิศทางที่คล้ายคลึงกันหลายๆท่านที่อยากลงทุนในทองคำจะถือทองคำโดยหวังว่าจะถือยาวเป็นเดือนขึ้นไปหรือหลายเดือนแล้วอาจจะใช้การดูสัญญาณเทคนิค ของตัว US Dollar Index เทียบกับ Spot Gold IQXGL เพื่อจะดูจุดเริ่มต้นของการขึ้นถ้าตัว US Index มีภาวะของการกลับทิศเป็นการอ่อนค่าหรือทิ่มหัวลงให้เราสังเกตเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันตัดใต้ค่าเฉลี่ย 25 วันเป็น Dead Cross หรือ MACD ตัดลงมาใต้ศูนย์ US Index จะปรับเป็นขาลงแต่ช่วงเวลาเดียวกันถ้าเรามาดูตัว Spot Gold ตอนที่ US Index มีภาวะที่เริ่มเป็นลงตัว Spot Gold ก็มีภาวะของการที่เริ่มต้นขาขึ้นเช่นเดียวกันตัดขึ้นเหนือค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันเกิด Golden Cross และ MACD ที่เคยอยู่ใต้ศูนย์ปรับขึ้นมาเหนือศูนย์ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทองมีโอกาสจะขึ้นต่อเนื่องถ้าคิดจะลงทุนตั้งแต่ต้นรอบซึ่งจังหวะนั้นจะเป็นจังหวะของขาขึ้นที่ใกล้เคียงกับราคาทองคำไทยสำหรับจุดขายนะครับให้ดูรอบที่จบไปแล้วในช่วงของเดือน 7 ปีที่แล้วจะมีจังหวะของการซื้อต้นรอบ ตอนนั้นเนี่ย MACD ตัดเหนือศูนย์ที่มันช่วงเดือน 7 แล้วก็ให้สังเกตสัญญาณของเส้นค่าเฉลี่ย MACD เช่นเดียวกัน จุดขายที่เราจะใช้คือตอนที่ราคาเริ่มตัดใต้ค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันลงมาหรือ MACD เริ่มตัดใต้สัญญาณเราจะเริ่มทยอยขายจนหมดเลยก็ได้หรือถ้าท่านขายช้าเนี่ยท่านอาจจะมีไม้สุดท้ายมาปล่อยขาย MACD ใต้ศูนย์ แต่ยังไงก็ตามในรอบนั้นที่มีการปรับลงนะในช่วงของเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วจะพบว่าทองเนี่ย ย่อมาชั่วคราวแล้วก็วิ่งออกข้างไซด์เวย์หลังจากนั้นก็เริ่มขาขึ้นรอบใหม่ตอนต้นมกราของปีนี้สำหรับนักลงทุนที่ไม่ชอบถือยาวเป็นเดือนประมาณ 3 วัน 5 วันหรือยาวสุดไม่เกิน 2 สัปดาห์เราอาจจะใช้ เครื่องมือประเภทเส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน 10 วัน และ Slow Stochastic ที่ใช้ราคาย้อนหลัง 5 วันมาคำนวณ โดยภาพตัวอย่างนี้จะเล่นสั้นกับทองในภาวะที่ทองมีขาขึ้นซึ่งในรอบล่าสุดเนี่ยขาขึ้นเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมกราที่ผ่านมา สัญญาณซื้อช่วงที่ราคาหุ้นตัดเหนือค่าเฉลี่ย 5 วันและ 10 วันขึ้นมาหรืออาจใช้สัญญาณ Golden Cross ค่าเฉลี่ย 5 วันตัดเหนือค่าเฉลี่ย 10 วันขึ้นมา ถ้าดู Sto ก็ใช้เส้นเปอร์เซ็นต์ K ตัดเหนือเส้นเปอร์เซ็นต์ D เป็นสัญญาณซื้อ ส่วนกรณีสัญญาณขาย ถ้าเราดูที่ตัวค่าเฉลี่ย เราจะเน้นตรงจุดที่เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมีภาวะของการที่ราคาตัดใต้ค่าเฉลี่ย 5 วันและ 10 วันลงมา หรือใช้เรื่องของ Dead Cross เส้นค่าเฉลี่ย 5 วันตัดใต้ค่าเฉลี่ย 10 วันเป็น Dead Cross ให้ขายก็ได้ หรือจะใช้ Stochastic อย่างเดียวเลยก็ได้ในการซื้อขายอย่างที่เคยบอกไว้ Stochastic เนี่ยถ้า K ตัดเหนือ D เมื่อไหร่คือซื้อ K ตัดใต้ D เมื่อไหร่ให้ขาย ซึ่งจะเห็นว่าในช่วงที่ทองเป็นขาขึ้นถ้าเราซื้อตามหลัก Sto K ตัดเหนือ D ซื้อ K ตัดใต้ D ขาย จะเห็นว่าได้กำไรทุกรอบเลยในช่วงที่ตัวทองยังเป็นขาขึ้น แต่ยังก็ตามพึงระวังว่าทองเนี่ยเริ่มวิ่งออกข้าง sideway อาจจะเป็นจุดที่กำไรจะเริ่มลง หรือมีโอกาสที่อาจจะขาดทุนได้ ซึ่งตอนที่เริ่มพักตัว sideway ต้นมีนา และหลังจากนั้นประมาณสักกลางๆมีนาก็เริ่มขาขึ้นอีกครั้ง อีกกรณีหนึ่งนะครับ ช่วงที่ทองคำเป็นขาลง จริงๆแล้วการลงทุนในทองเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแนว เป็นการ short Gold Future แทนนะครับ เพราะว่าถ้าทองเป็นขาลงเมื่อไหร่ การเล่นสั้นเพื่อซื้อต่ำแล้วมาขายจุดสูงกว่าจะทำกำไรได้ยาก แต่ถามว่ามันพอจะได้ไหม มันก็พอจะทำได้ แต่ท่านเล่นเร็วและไวกว่าเดิมนะครับ ซึ่งวิธีการก็คล้ายเดิมนะครับ คือเราใช้เส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน 10 วัน ใช้ Stochastic ได้คล้ายๆเดิมเลย แต่จังหวะการขายแหละครับ คราวนี้ต้องขายเร็วขึ้นแหละ เพราะเรารู้ว่าถ้าเป็นขาลงเนี่ยราคาทองจะเป็นภาพยอดและฐานเตี้ยลง มันจะลงมากเด้งขึ้นน้อยกว่าแล้วลงต่อ และจังหวะที่เด้งจะเด้งไม่กี่วันทำให้จุดที่เราจะซื้อเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อให้เร็ว พอเห็นราคาเริ่มตัดเหนือค่าเฉลี่ย 5 วัน Stochastic K เริ่มตัดเหนือ D หรือ เริ่มเกิดภาวะ oversold ค่า K น้อยกว่า 20 อาจจะเข้าไปซื้อในตอนนั้นเลย และพอมันเด้งมา ไม่ต้องมากเท่าไหร่ ได้กำไรในจุดที่พอใจแล้ว ท่านอาจจะขายเลยโดยไม่ต้องรอสัญญาณขายก็เป็นไปได้ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ถ้าคิดจะเก็งกำไรกับทองเพชรซื้อต่ำขายแพงเนี่ยจะเล่นลำบากแนวโน้มหลักเป็นขาลงนั่นเอง